สวัสดีครับผม วันนี้นะครับผมก็ได้มีโอกาสเอ่อได้อัพ ซี พี ยู ใหม่ครับผมได้อัพสเปคคอมของตัวเองนี่ครับใหม่ทั้ง ซี พี ยู ทั้งการ์ดจอนะครับผมซึ่ง ซี พี ยู ของผมกับการ์ดจอของผมเนี่ยครับเป็นอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันครับผม นี่ครับผมอันดับแรกนะครับ ซี พี ยู ที่ผมได้อัพมาใหม่นะครับผมคือ i5 หนึ่งสามสี่ศูนย์ศูนย์ F นะครับผมรหัส i5 Gen สิบสาม นะครับซึ่งเป็น Gen ใหม่ล่าสุดในตอนนี้เลยนะครับผมเพราะว่าแต่ว่าเป็นแค่ i5 นะครับผมเพราะว่า มันแพงนะถ้าเป็น ไอ เจ็ด หรือ ไอ เก้า นี่ <laughs> แพงสำหรับผมนะคนอื่นจะไม่แพงแต่แพงสำหรับผมผมก็เลยอัพตามงบไปก่อนนะครับผม ก็นี่ครับผมเป็น i5 หนึ่งสามสี่ศูนย์ศูนย์ F นะครับผมตัวหนังสืออาจจะกลับด้านเนาะเพราะว่าผมใช้กล้องหน้าในการถ่ายนะครับตอนนี้ ต่อไปนะครับเป็นเมนบอร์ดครับที่ผมได้ ซื้อมาเพื่อใช้คู่กับตัว i5 เจ็ดสิบสาม ของผมนะครับผมก็จะเป็นตัว เอช หกหนึ่งศูนย์ เอ็ม เอช ดี วี เอ็ม ดอท ทู นะครับผมแต่ก็ไม่ได้มี เอ็ม ดอท ทู ใช้หรอกนะครับผมแต่ว่า รู้สึกว่าบอร์ดตัวนี้เนี่ยข้อดีของมันก็คือ เอ่อ ช่องเสียบ ยู เอส บี เยอะนะครับผมช่องหลังนะด้านหลังบอร์ดนะครับช่องเสียบ ยู เอส บี เยอะมากซึ่งผมใช้ในการเสียบเนี่ยค่อนข้างเยอะนี่คือข้อดีของบอร์ดนี้เลยนะครับผมแล้วก็แต่ว่า bus แรมเนี่ยตันแค่ สามพันสองร้อย นะครับผมผมก็ไม่ได้ใช้ bus แรมสูงอะไรอยู่แล้วครับใช้แค่ สองพันสี่ร้อย ก็เลย ซื้อบอร์ดตัวนี้มาครับซึ่งเหตุผลหลักที่ซื้อบอร์ดตัวนี้ก็คือช่องเสียบ ยู เอส บี เยอะครับแล้วก็รองรับ เจ็ดสิบสาม ที่สำคัญ เนาะ โอเคต่อไปนะครับผมสิ่งที่ผมได้อัพมาใหม่ครับของคอมผมเครื่องนี้ครับก็จะเป็น ตัวการ์ดจอนะครับผม อย่างที่เราเห็นอยู่ในด้านหลังเนี่ย นี่ครับตัวการ์ดจอตัวนี้นะครับเป็น สองศูนย์หกศูนย์ เป็น อาร์ ที เอ็กซ์ สองศูนย์หกศูนย์ Super ครับผมแต่ว่าตัวนี้ไม่มีกล่องครับเพราะว่าผมซื้อมือสองมาใช้นะครับผมการ์ดจอ ก็เลยไม่มีกล่องนะครับผมก็อัพตามงบอย่างที่ว่าไป โอเคครับผมสำหรับรายละเอียดของ อุปกรณ์ที่ผมได้อัพใหม่สำหรับคอมผมนะอ๋อเดี๋ยวบอกส่วนอื่นด้วยแล้วกันเนาะ power supply ของผมเป็น Antec วี พี หกศูนย์ศูนย์ นะครับเป็นหกร้อยวัตต์เป็นตัวเดิมห้าปีได้แล้วครับ <laughs> ก็ยังถือว่าโอเคครับผมยังไหวอยู่แล้วก็มีแรม ใช้มาห้าปีเช่นเดียวกันครับผมก็ เป็นบัส สองพันสี่ร้อย นะครับผมแปดกิกสองตัว ก็คือรวมเป็นสิบหกกิกบัส สองพันสี่ร้อย ครับผมก็อย่างที่ว่าไปครับเพราะว่าผมไม่ได้ใช้เป็นเป็นบัสเก่าอะครับก็ก็เลย ไม่ได้ใช้บอร์ดที่ ที่เป็น gen ไอเป็นรหัส Z นะครับเพราะว่าไม่ได้ overclock ไม่ได้ โอ ซี ทั้งการ์ดจอไม่ได้ โอ ซี โอ ซี ทั้งแรมแล้วก็อะไรครับผมก็เลย ใช้บอร์ดตัวมินิ ธรรมดาครับผมโอเคก็จะประมาณนี้เนาะเหลืออะไรอีกหรือเปล่า เอส เอส ดี ก็ไม่น่าจะเกี่ยวอะไรกับใช้เป็น SATA สาม ธรรมดาไม่มี เอ็ม ดอท ทู นะครับผม โอเค ไม่ Razer Seiren X นะครับผมตัวนี้ใช้มาอืมนานเหมือนกันครับห้าปีได้เหมือนกันประกันหมดไปเรียบร้อยแล้วแหละแต่ว่า ก็ยังใช้ได้ยังโอเคอยู่ครับผมโอเคสำหรับ อุปกรณ์เบื้องต้น ภายนอกก็จะหน้าตาประมาณนี้ครับส่วนซิงค์ของ ไอ ห้า ของผมเนี่ยยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับผม เพราะว่า ตอนนี้ งบหมดครับผม <laughs> รอ รอเงินเดือนออกก่อนเดี๋ยวจะค่อยเปลี่ยนซิงค์อีกทีหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นตัวไหนหรือใครอยากเห็นว่าหรืออยากให้ผมลองเป็นตัวไหนก็แนะนำกันมาได้นะครับผม แต่ว่าตัวที่ผมเล็งไว้ก็คือเป็น ไอ ดี Cooling สองหนึ่งสี่ อะไรสักอย่างนี่แหละครับ อี เอ็กซ์ หรือ X L I T E X T อะไรสักอย่างนี่นะครับที่ผมเล็งไว้ จะเป็นตัวนั้นครับผม ไอ ดี Cooling ราคาไม่ถึงพันครับแต่ก็รู้สึกว่าเป็นซิงค์ลมที่ ก็คุ้มราคาแล้วก็ถือว่าใช้ได้ดูจากรีวิวตาม YouTube ตาม อินเทอร์เน็ตต่างๆครับผม โอเคสำหรับอุปกรณ์ เบื้องต้นก็อย่างที่เห็นครับเนี่ยคอมเป็นมีการ์ดจอส่วนสีฟ้าๆที่เห็นนั้นเป็นพัดลมเคสครับผม เป็น Tsunami เอส เก้า Plus นะครับเคสนี้ก็ใช้มานานเช่นเดียวกันห้ากว่าปี ห้าหก ปีได้แล้วมั้งเคสนี้โอเค สำหรับ การแนะนำอุปกรณ์ที่ผมได้อัพมาก็ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูการใช้งานนะครับผมในการเล่นเกม เอ่อ pubg แล้วกันเนาะเพราะว่าผมก็ตอนนี้ก็มีแค่เกม pubg นะเพราะว่าผมได้ลง Windows ใหม่ด้วยแล้วก็ยังไม่ได้โหลดเกมอื่นมา เอ่อเล่นหรือลอง FiveM อะไรก็ยังไม่ได้โหลดเลยตอนนี้ก็มีแค่ pubg ครับผมเดี๋ยวผมจะ เอ่อลอง pubg ให้ดูแล้วกันเนาะว่า เปอร์เซ็นต์ในการใช้การ์ดจอกับ ซี พี ยู เนี่ยมันมันมันคอขวดหรือเปล่าแล้วก็ เอฟ พี เอส ที่ได้ของเกม pubg เนี่ยอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับผมโอเคเดี๋ยวไปดูกันเลย เอาแล้วครับก็อย่างที่เห็นนะครับตอนนี้ก็ ผมได้ลองเข้ามาในเกม pubg Battleground เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ลองจะบอกว่าตอนนี้พัดลมผมเสียงโคตรดังฮะ <laughs> เสียงดังมาก พัดลมเนี่ย โอเคเมื่อกี้ไม่รู้จะได้ยินหรือเปล่าเนาะ ภายนอกเครื่องตอนนี้นะครับผมมองจากมุมมองคนนั่งเล่นเกมนะฮะ เสียงซิงเดิมโคตรดังฮะหมุนแรงมากครับตอนนี้แล้วก็ สังเกตที่อุณหภูมิของ ซี พี ยู ทางซ้ายบนนะครับผมเกือบแปดสิบองศานะครับแล้วก็ทะลุแปดสิบไปเรียบร้อยครับตอนนี้แปดสิบกว่าๆได้นะแปดสิบต้นๆนะครับผมตอนนี้ เอ ฟ พี เอส นะครับวิ่งอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ บวกได้เลยนะฮะสองร้อย แล้วตอนนี้ สองร้อย บวกนะ แล้วแต่จังหวะหันจังหวะอะไรนะครับผมนี่ฮะ ก็ถือว่าลื่นๆครับผมสำหรับเกม pubg นะฮะแถมยัง ผมคิดว่ายัง stream ได้อีกนะครับผมสเปคนี้ อยู่ในระดับกลางๆครับไม่ได้ถือขั้นถึงขั้นแบบ stream ได้แบบ ระดับสูงนะครับถ้าจะสูงก็ต้องไปเป็น ไอ เจ็ด นู่นเลยครับ <laughs> อันนี้ก็กลางๆครับถือว่าใช้เล่นใช้แข่งได้พอแบบ สู้กับความกระตุกได้นะครับผม เอ ฟ พี เอส ตอนนี้ก็วิ่งอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบ บวกนะฮะหนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ บวก มีจังหวะที่ขึ้นไปสองร้อยบ้างเป็นบางครั้งนะครับผมก็อย่างที่เห็น ยิงให้ดูนะครับนี่ยิงจังหวะยิงก็จะลดไปอีกนะครับผม แต่ที่สำคัญคือตัวเลของศาของ ซี พี ยู นี่แหละครับที่ ต้องบอกว่าค่อนข้างสูงเลยทีเดียวครับ สรุปก็คือ แนะนำนะครับสำหรับคนที่ใช้ ไอ ห้า Gen สิบสาม ตัว หนึ่งสามสี่ศูนย์ศูนย์ F นะครับหรือตัวอื่นเช่น เช่นเดียวกันนะครับผมแนะนำให้เป็น sink sink ลมที่ไม่ใช่ตัวเดิมครับผมเอาง่ายๆก็คือ หา ซี พี ยู Cooler ที่ จะเป็น Heat Sink หรือชุดน้ำปิดชุดน้ำเปิดหรือยังไงก็ได้แต่ ขอแนะนำให้เป็น เป็น sink แต่งดีกว่านะครับผมเพราะตัวเดิมนี้โอ้โห ถ้าสมมุติเล่นเกมทุกวันแล้วอุณหภูมิมันไปแปดสิบกว่าทุกวันในระยะเวลาหลายๆชั่วโมงนี่ก็ เอ่อไม่ดีครับไม่ดีต่อตัว ซี พี ยู นะครับผม อาจจะ คิดว่าร้อนเกินไปฮะถ้ามันเล่นแค่ชั่วโมงเดียวยังพอว่านะเกมแต่ คนเอ่อชาวเล่นเกมอะเนาะก็ต้อง ไม่ต่ำกว่าชั่วโมงแน่ๆครับเวลาเล่นทีหนึ่ง โอเคครับผมสำหรับ เอฟ พี เอส นะครับก็อย่างที่เห็นนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบ บวกถึง สองร้อย นะครับผมก็เวลาไปเล่นห้องธรรมดานะครับอาจจะลบลงจากนี้ประมาณ ยี่สิบ เฟรมนะครับผมก็เผื่อไว้ลบจากนี้หายจากนี้ไป ยี่สิบ เฟรม นี่เป็นแค่ห้อง training นะครับผม สรุปก็คือ ตอนนี้นะฮะ ซี พี ยู นะครับผม วิ่งอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมความคอขวดกับ สองศูนย์หกศูนย์ Super นะ ก็ถือว่า ยังเหลือให้ stream นะครับผมถือว่ายังเหลือให้ stream แต่ก็อย่างที่ว่าไปครับ stream ได้แบบกลางๆครับไม่ได้แบบดีมากขนาดนั้นนะครับผมเพราะว่าเกม pubg เนี่ย เป็นเกมที่เน้น ซี พี ยู มากกว่าการ์ดจอนะครับผม บอกได้เลย <laughs> เวลา stream เนี่ย หนักไปที่ ซี พี ยู ครับฉะนั้นคนที่จะใช้ ซี พี ยู stream เกม pubg เนี่ยก็ต้องเป็น ไอ เจ็ด Gen สิบสอง ขึ้นไปอย่างเงี้ยครับถึงจะ stream แล้วก็สามารถยิง ใน เอ่อในโหมด rank เนาะในโหมดเก็บ rank ได้แบบ สูสีกับคนอื่นนะครับผมเพราะว่าไม่งั้นนี่ ถ้าใช้ ไอ ห้า แล้ว เอ่อ stream ด้วยแล้วก็ลง rank ด้วยเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าก็ อาจจะลงได้ครับแต่ว่ามันมันก็ไม่ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมในจังหวะปะทะเนาะอาจจะได้สัก แปดสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยครับมันมันไม่มันไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม โอเคสำหรับ การใช้งานของ ไอ ห้า เจน สิบสาม และ สองศูนย์หกสอง Super ก็จะประมาณนี้นะครับผม ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับสำหรับใครที่ต้องการให้ผม เอ่อพูดถึงพูดถึงตุ้ย พูดถึง อะไรอีกหรืออยากให้ทำคลิปอะไรเกี่ยวกับ คอมพิวเตอร์นะครับก็สามารถ คอมเมนต์บอก มาได้ด้านล่างเลยนะครับผมเดี๋ยวก็ถ้ามีโอกาสหรือเป็นสิ่งที่ผมมีอยู่แล้วก็ เดี๋ยวจะมาพูดคุยกันแต่ถ้าอันไหนที่ผมไม่มีก็กราบขออภัยมาณที่นี้นะครับผมเพราะว่า ก็ นี่นะฮะอัพกำลังตามกำลังที่มีนะครับผมแต่ก็ถือว่า ใช้ได้ถือว่าใช้ได้ครับไม่ได้แย่แต่ก็ไม่ได้แบบ เอ่อ perfect นะครับผมถ้า perfect ก็เป็น ไอ เจ็ด ไปเลย <laughs> ไอ เจ็ด Gen สิบสอง Gen สิบสาม ไปเลยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผม บ๊ายบาย